หลายคนนะครับเชื่อว่ามีปัญหาเวลามีปัญหาแล้วนะครับบางครั้งเกิดความเครียดนะครับไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมผมมีหนึ่งเทคนิคครับโดยส่วนตัวของผมเองก็คือการที่เราสามารถอยู่กับตัวเองได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับตัวเองแบบที่ว่านะครับไถฟีด Facebook ดูหนังดูละครไปเรื่อยอย่างนั้นจิตคุณจะไม่ได้อยู่กับตัวเองนะครับจิตเราจะอยู่ในเรื่องราวหรือ story ของคนอื่นนั่นเองครับผม ในส่วนตัวของผมนะครับแนะนำให้คุณลองออกกำลังกายดูครับเวลาคุณออกกำลังกายนะครับเวลาคุณอยู่บนลู่วิ่งเนี่ยคุณก็ต้องมีสติใช่ไหมครับผมวิ่งนะครับคุณก็จะรู้ว่าเท้าซ้ายเท้าขวาก้าวอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าคุณจะเวทนะครับผมเวทนะครับคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแขนเราตึงแขนเราเจ็บนะครับผมเราต้องผ่อนต้องเบาช่วงเวลานั้นนะครับผมเชื่อไหมครับว่าเราจะมีสมาธิแล้วช่วงเวลานั้นนะครับจะทำให้เราสามารถนึกคิด วิเคราะห์ไต่ตองเรื่องราวต่างๆได้นะครับผมแล้ว พรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะครับคุณจะมีสติแล้วก้าวต่อไปครับผมนพไดมอนด์นครสวรรค์